แนวทางการประเมินคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ให้ไว้ณวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นปีที่ ห้าสิบสี่ ในรัชกาลที่ เก้า ว่า มาตรา สี่ ในพระราชบัญญัติ มาตรฐานการศึกษาหมายความว่า ข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณลักษณะ คุณภาพที่พึงประสงค์ และมาตรฐานที่ต้องการให้เกิดขึ้นในสถานศึกษาทุกแห่ง และเพื่อใช้เป็นหลักในการเทียบเคียงสำหรับการส่งเสริมและการกำกับดูแล การตรวจสอบ การประเมินผล และการประกันคุณภาพทางการศึกษา การประกันคุณภาพภายในหมายความว่า การประเมินผล และการติดตามตรวจสอบคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาจากภายใน โดยบุคลากรของสถานศึกษานั้นเอง หรือโดยหน่วยงานต้นสังกัดที่มีหน้าที่กำกับดูแลสถานศึกษานั้น การประกันคุณภาพภายนอก หมายความว่า การประเมินผล และการติดตามตรวจสอบคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาจากภายนอก โดยสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา หรือบุคคล หรือหน่วยงานภายนอกที่สำนักงานดังกล่าวรับรอง เพื่อเป็นการประกันคุณภาพ ให้มีการพัฒนาคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้กำหนดบทบัญญัติในเรื่องของมาตรฐานและการประกันคุณภาพการศึกษาเอาไว้ในหมวดที่ หก มาตรา สี่สิบเจ็ด ไว้อย่างชัดเจนว่า ให้ระบบประกันคุณภาพการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และการศึกษาระดับอุดมศึกษาประกอบด้วย ระบบประกันคุณภาพภายในและระบบประกันคุณภาพภายนอก ระบบหลักเกณฑ์และวิธีการประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และการอาชีวศึกษาให้เป็นไปตามกำหนดในกระทรวง สำหรับระบบการประกันคุณภาพการศึกษาระดับอุดมศึกษาที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของกระทรวงอื่นที่กำหนดไว้เป็นการเฉพาะให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยการนั้น จากประกาศกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่ม หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตอนที่ สิบเอ็ด ไว้ว่า การประกันคุณภาพการศึกษาหมายความว่า การประเมินผลและการติดตามตรวจสอบ คุณภาพมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาแต่ละระดับ และประเภทการศึกษา โดยมีกลไกในการควบคุมตรวจสอบระบบการบริหารคุณภาพการศึกษาเพื่อให้เกิดการพัฒนาและสร้างความเชื่อมั่นว่าสถานศึกษานั้นสามารถจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาและบรรลุเป้าประสงค์ของหน่วยงานต้นสังกัดหรือหน่วยงานที่กำกับดูแลโดยให้สถานศึกษาแต่ละแห่งให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาโดยการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาแต่ละระดับและประเภทการศึกษาที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการประกาศกำหนด เพื่อให้การดำเนินงานประกันคุณภาพการศึกษาเป็นไปตามกฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จึงให้สถานศึกษาในสังกัดทุกโรงเข้าใจถึงแนวทางการดำเนินงานพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาและการรองรับการประเมินภายนอกรอบ สี่ ตามขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง สถานศึกษาจัดทำการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ขั้นตอนที่ สอง กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาแต่ละระดับและประเภทการศึกษา ขั้นตอนที่ สาม จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา ขั้นตอนที่ สี่ดำเนินการตามแผนที่กำหนดไว้ตลอดช่วงปีการศึกษา ขั้นตอนที่ ห้า จัดทำรายงานประเมินผลตนเอง ขั้นตอนที่ หก ส่งรายงานผลการประเมินตนเองให้หน่วยงานต้นสังกัด ขั้นตอนที่ เจ็ด หน่วยงานต้นสังกัดสรุปผลการดำเนินงานให้แก่สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา เป็นข้อมูลในการประเมินคุณภาพภายนอก บทบาทหน้าที่ของหน่วยงานในการดำเนินงานตามกฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กำหนดไว้ว่า สถานศึกษามีหน้าที่จัดทำมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาตามมาตรฐานแต่ละระดับ จัดทำรายงานการประเมินตนเองส่งหน่วยงานต้นสังกัด หน่วยงานต้นสังกัดมีหน้าที่วิเคราะห์รายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา จัดส่งรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษาพร้อมประเด็นที่ต้องการให้สมศ.ประเมิน สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาหรือว่าสมศ.ดำเนินการตรวจสอบ ประเมิน ยืนยัน และสะท้อนผลการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา มาตรฐานการศึกษาประกอบด้วย สาม มาตรฐาน โดยมาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน คือผลการเรียนรู้ที่เป็นคุณภาพของผู้เรียนทั้งด้านผลสัมฤทธิ์ทางด้านวิชาการ ประกอบด้วยความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณ การคิดประเภทต่างๆ การสร้างนวัตกรรม การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตร การมีความรู้ทักษะพื้นฐานและเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพ และด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่เป็นค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด ความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย การยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย รวมทั้งสุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคม โดยมาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน ด้าน ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน ประกอบด้วยประเด็นพิจารณาดังนี้ ประเด็นพิจารณาที่ หนึ่ง มีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ ในระดับคุณภาพกำลังพัฒนาคือ ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ ต่ำกว่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ในระดับคุณภาพปานกลาง ดี ดีเลิศ และยอดเยี่ยมคือ ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ประเด็นพิจารณาที่ สอง มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ปัญหา ในระดับคุณภาพดีคือ ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ปัญหา ในระดับคุณภาพดีเลิศและยอดเยี่ยมคือ ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ปัญหา โดยใช้เหตุผลประกอบการตัดสินใจและการแก้ปัญหาได้ ประเด็นพิจารณาที่ สาม มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม ในระดับคุณภาพดีและดีเลิศ ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถในการสร้างนวัตกรรม ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยมคือ ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถในการสร้างนวัตกรรม สามารถสร้างนวัตกรรมที่มีการนำไปใช้และเผยแพร่ ประเด็นพิจารณาที่ สี่ ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ในระดับคุณภาพดี ผู้เรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เพื่อพัฒนาตนเองได้อย่างเหมาะสมปลอดภัย ในระดับคุณภาพดีเลิศคือ ผู้เรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เพื่อพัฒนาตนเองได้อย่างเหมาะสมปลอดภัย เพื่อพัฒนาตนเองและสังคมในด้านการเรียนและการสื่อสารในการทำงาน ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยมคือ ผู้เรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เพื่อพัฒนาตนเองได้อย่างเหมาะสมปลอดภัย เพื่อพัฒนาตนเองและสังคมในด้านการเรียนการสื่อสารในการทำงาน อย่างสร้างสรรค์และมีคุณธรรม ประเด็นพิจารณาที่ ห้า มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา ในระดับคุณภาพดี ดีเลิศ และยอดเยี่ยมคือ ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ประเด็นพิจารณาที่ หก มีความรู้ ทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ ในระดับคุณภาพดีคือ ผู้เรียนมีความรู้ทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ ในระดับคุณภาพดีเลิศและยอดเยี่ยมคือ ผู้เรียนมีความรู้ทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ ศึกษาต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้น และการทำงานหรืองานอาชีพ ในส่วนของมาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียนด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ประกอบด้วยประเด็นพิจารณาดังนี้ ประเด็นพิจารณาที่ หนึ่ง มีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด ในระดับคุณภาพกำลังพัฒนาคือ ผู้เรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีต่ำกว่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ในระดับคุณภาพปานกลางและดีคือ ผู้เรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีเป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ในระดับคุณภาพดีเลิศคือ ผู้เรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีสูงกว่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยมคือ ผู้เรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีสูงกว่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดเป็นแบบอย่างได้ ประเด็นพิจารณาที่ สอง มีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย ระดับคุณภาพยอดเยี่ยมคือ ผู้เรียนมีความภูมิใจในท้องถิ่น เห็นคุณค่าความเป็นไทย มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีและภูมิปัญญาไทย ประเด็นพิจารณาที่ สาม ยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยมคือ ผู้เรียนสามารถอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย ประเด็นพิจารณาที่ สี่ มีสุขภาวะร่างกายและจิตสังคม ในระดับคุณภาพกำลังพัฒนาคือ ผู้เรียนมีสุขภาวะร่างกายและจิตสังคมต่ำกว่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ในระดับคุณภาพปานกลาง ดี ดีเลิศ และยอดเยี่ยมคือ ผู้เรียนมีสุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคม เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด
ในส่วนของมาตรฐานที่ สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ สถานศึกษาดำเนินการบริหารและจัดการสถานศึกษาที่ครอบคลุมด้านวิชาการ ด้านครูและบุคลากรด้านข้อมูลสารสนเทศ ด้านสภาพแวดล้อม สื่อเพื่อการเรียนรู้ และด้านระบบประกันคุณภาพภายใน โดยเปิดโอกาสให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา มีการกำกับติดตาม การดำเนินการอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อสร้างความมั่นใจต่อคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โดยมาตรฐานที่ สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ ประกอบด้วยประเด็นการพิจารณาดังนี้ ประเด็นการพิจารณาที่ หนึ่ง มีเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจที่สถานศึกษากำหนดชัดเจน ในระดับคุณภาพกำลังพัฒนา มีการกำหนดแต่ไม่ชัดเจน ในระดับคุณภาพปานกลาง มีการกำหนดชัดเจน ในระดับคุณภาพดี มีการกำหนดชัดเจน สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาเป็นไปได้ในการปฏิบัติ ในระดับคุณภาพดีเลิศ มีการกำหนดชัดเจน สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ความต้องการชุมชน นโยบายรัฐบาล แผนการศึกษาชาติ เป็นไปได้ในการปฏิบัติ ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม มีการกำหนดชัดเจน สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ความต้องการชุมชน นโยบายรัฐบาล แผนการศึกษาชาติ เป็นไปได้ในการปฏิบัติทันต่อการเปลี่ยนแปลง ประเด็นการพิจารณาที่สอง มีระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา ในระดับคุณภาพกำลังพัฒนา มีแต่ไม่ส่งผลต่อคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ในระดับคุณภาพปานกลาง มีและส่งผลต่อคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ในระดับคุณภาพดี มีความชัดเจน ส่งผลต่อคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ในระดับคุณภาพดีเลิศ มีความชัดเจน ส่งผลต่อคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โดยความร่วมมือของผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม มีความชัดเจน ส่งผลต่อคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โดยความร่วมมือของผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีการนำข้อมูลมาใช้ในการปรับปรุงพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง และเป็นแบบอย่างได้ ประเด็นการพิจารณาที่สาม ดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษาและทุกกลุ่มเป้าหมาย ในระดับคุณภาพดี ดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษาและทุกกลุ่มเป้าหมาย ในระดับคุณภาพดีเลิศ ดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษาและทุกกลุ่มเป้าหมายเชื่อมโยงกับชีวิตจริง ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษาและทุกกลุ่มเป้าหมายเชื่อมโยงกับชีวิตจริงและเป็นแบบอย่างได้ ประเด็นการพิจารณาที่สี่ พัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ ในระดับคุณภาพดี พัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ ในระดับคุณภาพดีเลิศ พัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพตรงตามความต้องการของครูและสถานศึกษา ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม พัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพตรงตามความต้องการของครูและสถานศึกษา และจัดให้มีชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อพัฒนางาน ประเด็นการพิจารณาที่ห้า จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ในระดับคุณภาพดี จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ในระดับคุณภาพดีเลิศและยอดเยี่ยม จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพและมีความปลอดภัย ประเด็นการพิจารณาที่ หก จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ ในระดับคุณภาพดี จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ ในระดับคุณภาพดีเลิศและยอดเยี่ยม จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ เหมาะสมกับสภาพของสถานศึกษา ในส่วนของมาตรฐานที่ สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เป็นกระบวนการจัดการเรียนการสอนตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา สร้างโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก สร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดี ครูรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล ดำเนินการตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลมาพัฒนาผู้เรียน รวมทั้งร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำผลที่ได้มาให้ข้อมูลป้อนกลับ เพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ โดยมาตรฐานที่ สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ประกอบด้วยประเด็นการพิจารณาดังนี้ ประเด็นการพิจารณาที่ หนึ่ง จัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ ในระดับคุณภาพกำลังพัฒนา คือไม่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ใช้กระบวนการคิดและปฏิบัติจริง ในระดับคุณภาพปานกลาง และระดับคุณภาพดี ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริงตามมาตรฐานตัวชี้วัด สามารถประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต ในระดับคุณภาพดีเลิศ ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริงตามมาตรฐานตัวชี้วัด สามารถประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปจัดกิจกรรมได้จริง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริงตามมาตรฐานตัวชี้วัด สามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปจัดกิจกรรมได้จริง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ โดยมีการเผยแพร่ ประเด็นการพิจารณาที่ สอง ใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศและแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ในระดับคุณภาพกำลังพัฒนา มีการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศและแหล่งเรียนรู้ที่ไม่เอื้อต่อการเรียนรู้ ในระดับคุณภาพปานกลาง และระดับคุณภาพดี มีการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศและแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ในระดับคุณภาพดีเลิศ มีการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศและภูมิปัญญาท้องถิ่น และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม มีการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ ภูมิปัญญาท้องถิ่น และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยสร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ประเด็นการพิจารณาที่ สาม มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ในระดับคุณภาพดี มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ในระดับคุณภาพดีเลิศและยอดเยี่ยม มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก เด็กเรียนรู้อย่างมีความสุข ประเด็นการพิจารณาที่ สี่ ตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลมาพัฒนาผู้เรียน ในระดับคุณภาพกำลังพัฒนา มีการตรวจสอบและประเมินผลผู้เรียนอย่างไม่เป็นระบบ ในระดับคุณภาพปานกลาง และระดับคุณภาพดี มีการตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลมาพัฒนาผู้เรียน ในระดับคุณภาพดีเลิศ และระดับคุณภาพยอดเยี่ยม มีการตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลมาพัฒนาผู้เรียน มีขั้นตอนเครื่องมือและวิธีการวัดที่เหมาะสมกับเป้าหมาย ให้ข้อมูลย้อนกลับแก่ผู้เรียน นำผลมาพัฒนาผู้เรียนได้ ประเด็นการพิจารณาที่ ห้า มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และให้ข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ ในระดับคุณภาพดี มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และให้ข้อมูลสะท้อนกลับเพื่อพัฒนาปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ ในระดับคุณภาพดีเลิศ มีชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ระหว่างครู เพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม มีชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพระหว่างครู เพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ และแลกเปลี่ยนระหว่างผู้เกี่ยวข้อง ให้ข้อมูลสะท้อนกลับเพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้